สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดราม่าณเดชน์ไม่ใส่แมสสุดท้ายรู้ความจริงแทบเงิบ ชาวเน็ตดราม่าหลังเห็นณเดชน์ คูกิมิยะ เป็นซุปตาติดดินอีกคนสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ที่หลายคนมักจะบังเอิญเห็นเจ้าตัว ใช้บริการรถสาธารณะ ทั้งรถไฟฟ้า วินมอเตอร์ไซค์พร้อมเก็บภาพมาแชร์ลงโซเชียลฮือฮากันแทบทุกครั้ง แต่ล่าสุดกลับมีดราม่าเกิดขึ้น หลังในโลกโซเชียลได้มีการพูดถึงคลิปของณเดชน์ที่ไปใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ด้วยลุคสุดชิลแต่ก็ยังหล่อ จนคนอดเอามารีวิวความหล่อไม่ได้ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาชมเพียบว่าลุคนี้หล่อสุดๆ แต่นอกจากความหล่อชาวเน็ตบางราย ก็ได้ติ่งว่าทำไมพระเอกดังถึงไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะใช้บริการรถสาธารณะ แถมยังยืนพิงประตูอีกด้วย งานนี้เลยมีคนคอมเมนต์ซัดกันนัว อาทิ ถ้าไม่หล่อจะโดนคอมเมนต์กระทุ้งเรื่องแมสกับยืนพิงประตู ฮือ คือไม่สวมแมสอย่ายืนพิงประตู แมสก็ไม่ใส่อีก ติดดินมาก แต่ถ้าใส่แมสจะหล่อกว่านี้มาก เป็นดารามีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ว่างั้นเถอะ ทำไมไม่ใส่หน้ากากอ่ะ คนอื่นใน BTS เขายังใส่กันเลย ถึงจะมีประกาศให้ผ่อนคลายการสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะแล้วก็ตาม แต่รถไฟฟ้า BTS ยังคงกำหนดให้มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมนะคะ #ด้วยความเป็นห่วงค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีคนมองว่าทางรัฐบาลได้มีการประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากอนามัยมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ก็โดนอีกฝั่งโต้คืนว่า ทางรถไฟฟ้ามีข้อกำหนดให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ที่ใช้บริการและอยู่บนขบวนรถ แม้ทางการจะผ่อนคลายมาตรการแล้วก็ตาม ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบแล้วก็พบว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 และถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก viralfeedpro.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ